ราชันฟุตบอลไทยขอเสนอ สรุปข่าวฟุตบอลไทย เริ่มต้นกันที่ ห้า ปัจจัยที่ทำให้ทีมชาติไทยเก็บ สาม แต้มในรังจีน ปัจจัยแรกรับมือแข้งจีนแท้เทียม อย่างที่รู้กันจีน ชุดนี้มีนักเตะโอนสัญชาติ สี่ คนได้แก่ ไทอัส บราวนิง กองหลังที่เกิดเมืองลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษ และอีก สาม นักเตะชาวบราซิลทั้ง เอลเคซอน ตำแหน่งกองหน้า อลัน ตำแหน่งศูนย์หน้า และแฟร์นันดินโญ ปีกความเร็วที่เพิ่งโอนมาหมาดๆเมื่อเดือนมีนาคม แม้ทีมชุดนี้ของเจ้าถิ่นจะขาดอูเหลยดาวเตะตัวเก่งที่ติดโทษแบน แต่เมื่อนำกองกำลังทั้งแข้งโอนมาผนึกกับนักเตะสายเลือดมังกร แท้ๆยังมองว่าลูกทีมของบรังโกอีวานโควิชกุนซือชาวโครเอเชียดูดีกว่าทีมชาติไทย พอสมควรทว่าหากมาซาทาดะอิชิอิวางหมากได้ดีก็ไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวใคร ปัจจัยที่สองแนวรับต้องมีสมาธิทั้งเกม การขาดหายไปของพรรษาเหมวิบูลย์ทำให้ต้องจัดคู่หูเซนเตอร์ฮาฟใหม่ แต่เชื่อว่าเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นจะเลือกใช้เอเลียสดอลเลาะและสุพันธ์ทองสงประจำการคุมแนวรับแน่นอน ส่วนแบ็กซ้ายเป็นกัปตันทีมธีราทรบุญมาทัน และแบ็กขวาที่ขาดนิโคลัสมิเกลสัน ที่บาดเจ็บก็จะใส่สุพนันท์บุรีรัตน์ลงแทน สิ่งสำคัญของแผงแบ็กโฟร์ช้างศึกในเกมนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีสมาธิ จดจ่ออยู่กับเกมตลอด เก้าสิบ นาทีห้ามวอกแวกเด็ดขาด โดยเฉพาะสี่ช่วงเวลาทั้ง สิบห้า นาทีแรก สิบห้า นาทีก่อนจบครึ่งแรก สิบห้า นาทีครึ่งหลังและ สิบห้า นาทีช่วงท้ายเกม หากเป่านกหวีดมาโดนประตูเร็วโอกาสกลับคืนสู่เกมที่บ้านของจีน จะยิ่งเป็นงานยากทวีคูณ เพราะฉะนั้นวินัยเกมรับต้องคุมให้อยู่ทั้งเกม ปัจจัยที่สามโป้งเดียวปิดบัญชี แมตช์สำคัญเช่นนี้อาคันตุกะช้างศึกต้องละเอียดทุกฝีก้าว โดยเฉพาะจังหวะการเข้าทำเพื่อจบสกอร์ที่จำเป็นต้องโป้งเดียวตุงตาข่าย ทีนี้ต้องมาลองวัดใจว่ามาซาทาดะอิชิอิจะเลือกวางใครเป็นกองหน้าตัวเป้า เพราะทีมชาติไทยชุดนี้มีธีรศิลป์แดงดา หัวหอกเบอร์หนึ่งเมืองไทยที่กลับมาติดอีกครั้งหลังหายเจ็บไปนาน หรืออีกหนึ่งตัวเลือกอาจจะใช้สุภชัยใจเด็ด กองหน้าดาวซันโวไทยลีกฤดูกาลล่าสุด ประจำการหน้าเป้าไปก่อนเหมือนกับเกมที่เจอกับเกาหลีใต้ ทั้งสองเกมเมื่อเดือนมีนาคม หรือจะส่งปรเมศอาจวิไลดาวยิงฟอร์มแรงจากเมืองทองยูไนเต็ด อยู่ที่อิชิอิจะตัดสินใจแต่ไม่ว่าใครลงไปเล่นต้องเฉียบคม และมีความเลือดเย็นในการยิงประตู ปัจจัยที่สี่ลดความเครียดล่าชัยชนะ สถานการณ์ที่จำเป็นต้องเก็บชัยชนะเพื่อลุ้นตั๋วเข้ารอบสามแถมเล่นเป็นเกมเยือน และถูกแฟนบอลชาวไทยคาดหวังมากแม้จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพแต่บอกเลยว่าไม่มีทางไม่กดดัน ทุกคนล้วนมีความเครียดอยู่ข้างในตัวแต่จะมากจะน้อย ไม่มีใครรู้อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะขจัดสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไรก่อนลงสนามไปต่อสู้ด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุด ท่ามกลางความจุที่เซินหยางโอลิมปิกเซ็นเตอร์มากถึง หกหมื่น คนอีกทั้งเกมนี้ถูกจำหน่ายบัตรเข้าชมเกลี้ยงทุกที่นั่งงานนี้แฟนบอลเจ้าถิ่นเข้าไปเชียร์เต็มอัฒจันทร์แน่นอน ซึ่งนักเตะไทยที่ได้โอกาสเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง คงต้องใจนิ่งดุจดั่งผาหินอย่าตื่นสนามกับเสียงเชียร์ เชื่อว่าตรงนี้น่าจะไร้ปัญหาเพราะแข้งไทยต่างมีประสบการณ์เพียบกับเรื่องนี้และพร้อมฝ่าด่านกระชากสามแต้มให้ได้ ปัจจัยที่ห้าพลังแฝงนักเตะวัยเก่า ศึกนี้นอกจากเป็นเกมสำคัญแล้วยังถือเป็นตัวตัดสินว่าทีมชาติไทยจะได้ลุ้นต่อในนัดสุดท้ายเพื่อตั๋วเข้ารอบสามหรือจอดป้ายไว้เพียงแค่รอบสอง ทว่าผู้เล่นไทยชุดนี้มีหลายคนที่อาจเป็นคัดบอลโลกผลสุดท้ายก็เป็นได้เมื่อดูอายุที่เลขสามกันหลายคนเพราะอีกสี่ปีต่อไปก็ใกล้ขึ้นเลขสี่หรือบางคนสี่สิบขวบเรียบร้อย อาทิตย์ธีรศิลป์แดงดาครบสามสิบหกปีวันเตะกับจีนธีราทรบุญมาทันสามสิบสี่ปีสารัชอยู่เย็นสามสิบสองปีและคนอื่นๆอีกเพียบที่อายุเลขสาม เชื่อว่าพวกเขาเหล่านี้แถมเป็นแกนหลักของทีมที่จะลงหวดกับมังกรแดงจะลงเล่นเต็มที่ใจเกินร้อยทุ่มเทเต็มพิกัดงัดพลังออกมาหมดเปลือกหรือมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดอย่างไม่มีอะไรค้างคาใจเป็นแน่ ข่าวต่อมาชนาธิปแข้งทีมชาติไทยฝันร้ายทีมชาติจีน ทีมชาติไทยมีภารกิจสำคัญในการลงทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่มสี่โดยเกมชี้ชะตาสร้างโอกาสเข้ารอบต่อไปคือเกมนัดวันที่ หก มิถุนายน หกสิบเจ็ด ขุนพลนักเตะทีมชาติไทยจะต้องบุกเยือนทีมชาติจีนที่เส้นหยางโอลิมปิกเซ็นเตอร์สเตเดียม โดยเหลือการแข่งขันสองเกมสถานการณ์ของกลุ่มนี้เกาหลีใต้ สิบ คะแนน จีน เจ็ด คะแนน ไทย สี่ คะแนน และสิงคโปร์ หนึ่ง คะแนน การลุ้นเข้ารอบต่อไปจึงเป็นการวัดกันระหว่างทีมชาติจีนกับทีมชาติไทยโดยตรงในเกมแข่งขันนัดรองสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นในวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากจะย้อนดูสถิติการพบกันของทีมชาติไทยจีนตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมาลากยาวจนถึงปัจจุบันรวมระยะเวลา ยี่สิบสี่ ปีมีเกมการแข่งขันเกิดขึ้น สิบสอง นัดทั้งรายการอย่างเป็นทางการของทวีปและเกมอุ่นเครื่องที่ทั้งสองชาติจัดการแข่งขันขึ้นผลการแข่งขันปรากฏว่าจีนชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม แม้ว่าสถิติการพบกันจีนจะมีผลงานดีกว่าทีมชาติไทยแต่ใน สาม เกม หลังผลการแข่งขันแพ้ชนะมักทิ้งกันไม่ขาดและสู้กันได้จนหยดสุดท้าย ขณะเดียวกันเกมการแข่งขันตั้งแต่ปี สองพัน จนถึงปัจจุบัน สิบสอง เกมทีมชาติไทยยิงประตูใส่จีนได้ถึง สิบห้า ประตู มีนักเตะที่ยิงได้ สอง ประตูถึง สาม รายประกอบไปด้วยชนาธิปสงกระสิน อดิศักดิ์ไกรษร และธีรเทพวิโนไทย ชื่อของชนาธิปสงกระสินกลายเป็นไม้เบื่อไม้เมาสำหรับนันกอเตะทีมชาติจีนเพราะยามเจอจีนครั้งใดแข้งรายนี้มักสร้างปัญหาให้กับนักเตะจีนได้เสมอทั้งเกมระดับสโมสรรวมไปถึงทีมชาติในนามทีมชาติไทยชนาธิปตะบันใส่จีนไปสองประตูและมีบทบาทสำคัญต่อทีมมาก ขณะที่ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียรายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกสมัยค้าแข้งให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ก็ยิงประตูให้กับทีมในการพบกับกวางโจวช่วยทีมชนะ แปดต่อศูนย์ เช่นเดียวกันและล่าสุดในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ รอบเพลย์ออฟนัดที่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดบุกเฉือนเอาชนะเซี่ยงไฮ้พอร์ต สามต่อสอง ชนาธิปเป็นนักเตะ ที่ช่วยขับเคลื่อนเกมรุกได้เป็นอย่างดีข่าวอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นจึงถูกติดตามเป็นพิเศษจากสื่อจีน ข่าวสุดท้ายสุภโชคสุพนัทตั้งเป้าเก็บคะแนนจากจีน ฟุตบอลชายทีมชาติไทย ลงทำการฝึกซ้อมต่อเนื่อง เพื่อเตรียมทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม ซี แมตช์เดย์ที่ ห้า พบกับทีมชาติจีน มาซาทาดะอิชิอิเฮดโค้ชทีมชาติไทย นำลูกทีมทั้ง ยี่สิบเจ็ด คนลงฝึกซ้อม โดยพร้อมเพียงเป็นครั้งแรก เน้นที่การซ้อมแท็กติก และฝึกซ้อมลูกตั้งแต่รวมถึงการยิงประตูใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง ก่อนการฝึกซ้อมสุภโชคสารชาติปีกทีมชาติไทยกล่าวว่า การมาสมทบช้ากว่าคนอื่นคิดว่าไม่น่าจะมีผลกระทบอะไร ผมอยู่กับทีมชุดนี้มาตลอดกับโค้ชทำงานด้วยกันมาตลอด การมาทีหลังไม่น่าจะส่งผลอะไร เพราะรู้แท็กติกของโค้ชมีความมั่นใจอยู่แล้วครับ เพราะเป้าหมายส่วนตัวก็พยายามทำผลงานให้ดีที่สุดในทุกนัด ไม่ว่าจะเล่นกับสโมสรหรือทีมชาติ โดยเฉพาะเกมนี้ผมพยายามเร่งฟอร์ม และช่วยทีมให้ได้เยอะที่สุด เพื่อให้ทีมได้ประโยชน์จากตัวผมให้มากที่สุด และเก็บสามแต้มให้ได้ สถิติการมาเยือนจีนค่อนข้างดีพวกเราก็มั่นใจในทีมของเราแต่ว่าสถิติก็เป็นสถิติ ไม่ได้มีเกมที่บอกว่าง่ายๆ ต้องวัดกันหน้างานอีกทีผมคิดว่า พวกเรามั่นใจที่จะมีคะแนนจากจีน ส่วนตัวผมโฟกัสกับทีมมากกว่าทุกคนโฟกัสกับแท็กติกของโค้ชที่จะใช้ และวิธีการที่จะเล่นกับจีน ส่วนตัวไม่ได้โฟกัสที่จีนมากนัก ด้านสุพนัทเหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยเผย สำหรับผมไม่มีปัญหาเรื่องการปรับตัวมากเท่าไหร่ เป็นปกติที่อยู่กับทีมทุกคนพยายามเตรียมร่างกายเตรียมตัวให้พร้อมเจอกับจีน เพราะว่าเราหวังที่จะเอาชนะเขาส่วนเรื่องสถิติผมว่าสถานการณ์มันแตกต่างกัน เรามาเพื่อที่จะเอาชนะต้องพยายามคว้าแต้มกลับไทยให้ได้ ผมไม่ได้คิดเรื่องสถิติเพราะฟุตบอลขึ้นอยู่กับปัจจุบันมากกว่าเป้าหมายของเราคือเอาชนะจีน ให้ได้จีน เป็นทีมที่เล่นได้ดีเป็นทีมที่แข็งแกร่ง และเป็นงานยากแต่เราก็มีเป้าหมายที่จะเอาชนะจีนให้ได้ ส่วนเรื่องจะยิงประตูไม่รู้แต่อยากชนะ สุพนัทตั้งเป้าเก็บคะแนนจากจีน นี่ตือสรุปข่าวฟุตบอลไทย เจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ